นายกรัฐมนตรีครับเมื่อวานนี้ก็ยืนยันนะฮะว่าจากผลพวงทั้งหมดที่เกิดขึ้นถึงแม้จะประกาศว่าไทยเรามีผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบ คนแล้วยังไม่เข้าสู่ระยะที่สามครับ เรายังอยู่ในระยะที่สอง สถิติในต่างประเทศเขาก็บอกว่าเราทำได้ดีเราก็ต้องระวังการแพร่กันเองภายในประเทศนี่แหละ
คือการเราป้องกันการแพร่ระบาดไประยะที่สามยืนยันอีกครั้ง ไม่มียังไม่ถึงขั้นที่สาม แล้ววันนี้เรามาดูสถิติการเพิ่มขึ้นในต่างประเทศสูงขึ้น แล้วก็ยอมรับมาว่าประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีดีดีมากถือว่าดีมากสำหรับเขานะ ของเราได้เริ่มเข้มข้นหลายคนก็ก็ทราบอยู่แล้ว แล้ววันนี้ผมเปิดดูเมื่อกี้ก็เยอรมันชมเรานะเออ หลายประเทศเขาบอกเขาไม่ได้ทำแบบเราเขาก็เลยมีการติดเชื้อกระจายมากขึ้น อันนั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องระวังไม่แพร่เชื้อกระจายในในพื้นที่โดยคนของเราเองที่อยู่ในประเทศ นี่เราก็มีการ screening มีการเข้าไปเก็บตัวกักตัวกักที่กักบ้านกันตามลำดับมา เราต้องรองรับสถานการณ์เราต้องเปิดรูมไว้สำหรับว่า ถ้ามันมากกว่านี้จะทำยังไง ดารา ไปถึงเซเลบไฮโซเนี่ยที่มาแล้วกลับมามาโพสเนี่ย ซึ่งตัวเองคัดกรองหรือยังไอ้ไม่ใช่คัดกรองแล้วล่ะ แต่สิบสี่วันตัวเองต้องกักตัวเอง ไม่จะไปแพร่ว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วมันก็มีปัญหาขึ้นมากลายเป็นว่าไอ้พวกนี้ถูกกักตัวหรือเปล่าทั้งที่ไปก็ผ่านการคัดกรองมาเหมือนกันนั่นแหละ ขอร้องนะ นะผมไม่ได้ตำหนิอะไรท่านเพราะท่านจะเป็นคนของประชาชนเนี่ยท่านต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนใช่ไหมจ๊ะนะ
ช่วงท้ายนายกก็เตือนคนที่มาจากต่างประเทศดาราไฮโซ
ค่ะ
กลับมาแล้วก็ต้องกักตัวด้วยเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดทีนี้คุณผู้ชมครับพูดถึงมาตรการในการรับมือการระบาดก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ย บางทีมันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยจะตรงกันแล้วก็สร้างความสับสน
อืม
วันก่อนเนี่ยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นประธานศูนย์ หนึ่งในประเด็นที่สำคัญแล้วก็สร้างความสับสนก็คือวันก่อนศูนย์แถลงว่ายกเลิกวีซ่าฟรีสามประเทศเกาหลีใต้อิตาลีฮ่องกงรวมไปถึงยกเลิกวีซ่า on arrival ใน สิบแปด ประเทศหนึ่งเขตเศรษฐกิจ คือวีซ่า on arrival ก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงเขาไม่ต้องขอวีซ่าจากต้นทางเขาสามารถมาขอที่ไทยได้เลยแล้วก็เข้าประเทศไทยได้เลยเป็นการอำนวยความสะดวกพูดง่ายๆมันก็จะคล้ายๆว่าแทบจะไม่ต้องดำเนินการขอวีซ่าเลย
อืม ค่ะ
เพราะพอมาถึงก็มาขอที่ไทยได้เรายกเลิกไป
อืม
วันก่อนที่แถลงเนี่ยยกเลิกปรากฏเมื่อวานช่วงเช้าอธิบดีกรมการกงสุลคุณชาตรีอัจจนานันท์บอก ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะต้องรอเข้าครม.วันที่สิบเจ็ดมีนาคม อ้าวสรุปรอยังไม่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 ใช้ใช้สิบเจ็ดมีนาคม
อืม
พอมาตอนบ่ายฮะ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกว่าไม่ต้องรอเข้าครม.มีผลเลย
อืม
มีผลบังคับใช้วันนี้สิบสามมีนาคมไปจนถึงสามสิบกันยายนไม่ต้องรอเข้าครม.
เดี๋ยวผมก็คือพลเอกอนุพงศ์จะไปรายงานในที่ประชุมครม.ให้รับทราบต่อทันทีดังนั้นมีผลเลย
ค่ะ
อ้าวก็สรุปมีผลนะฮะไม่ต้องรอเข้าครม.เอายึดตามท่านรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วกัน นี่ฮะ ดังนั้นเนี่ยตามรายงานนะฮะคุณผู้ชมการยกเลิกวีซ่า on arrival นั้นทางพลเอกอนุพงศ์ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการปิดประเทศคือถ้าเขาจะเข้ามาตามกลุ่มประเทศเสี่ยงที่เราประกาศไปเขาก็ไปขอวีซ่าที่สถานทูต แต่ถ้าดูตามรายงานเนี่ยคุณผู้ชมฮะการจะไปขอวีซ่าที่สถานทูตเนี่ยเขาต้องกักตัวเองสิบสี่วันเขาต้องมีใบรับรองแพทย์เขาต้องมีใบรับรองจากรัฐว่าปลอดภัย
อืม
พูดง่ายๆไม่มีใครออกใบรับรองเหล่านี้ให้หรอกฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือเขาคงเดินทางมาประเทศไทยไม่ได้อยู่แล้วก็จะเป็นสามประเทศกับอีกสิบแปดประเทศบวกกับอีกหนึ่งเขต เขตปกครองพิเศษ
ค่ะ
ที่ยกเลิกไม่ให้เดินทางเข้ามา โดยการยกเลิกวีซ่าอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องปิดศูนย์กักตัวเอง วันก่อนเนี่ยพลเอกอนุพงศ์ก็แถลงเองว่าปิดหมดเลยทั่วประเทศรวมถึงศูนย์สัตหีบด้วย แต่ปรากฏต่อมาโฆษกสำนักนายก คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์บอกยังไม่ปิด
อืม
เปิดอยู่อีกศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์กักตัวอยู่ที่สัตหีบ
ค่ะ
ล่าสุดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยบอกขอโทษแล้วฮะ ให้ข้อมูลสับสน
ค่ะ
สรุปคงไว้ทุกศูนย์ครับ
อืม
ไม่ได้ปิด คงไว้เผื่อเหตุการณ์ในอนาคตอันนี้ก็เป็นเหตุผล
อืม
คือสมมติว่ากลับไปแล้ว อ้าวไม่สะดวกละกักตัวที่บ้านไม่ได้อยากจะกักตัวที่ศูนย์ของแต่ละจังหวัดศูนย์ก็เปิดต่อไปแล้วก็รับตัวคนเหล่านั้นจะเป็นผีน้อยก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มไทยคนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วเดินทางกลับมาก็สามารถไปกักตัวที่ศูนย์ในต่างจังหวัดได้หรือจะกักตัวที่สัตหีบก็ได้ เปิดไว้ทั้งหมดฮะสรุปไม่ปิดเผื่อเหตุการณ์ในอนาคต